คุณเคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าพยายามทำทุกอย่างแล้ว แต่ความสุขก็ยังไม่เติมเต็ม ถ้าคุณพร้อมที่จะค้นพบกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ที่จะช่วยให้คุณได้ความสุข แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากความพยายามเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์วันนี้เรามีคำตอบให้คุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เพราะชีวิตคือชีวิตอีกครั้งนะครับ ผมพีทครับ
และแพมค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปรัชญาที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสุขโดยไม่ต้องพยายามทำทุกสิ่งเลยนะคะ นั่นก็คือกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ในชีวิตส่วนตัวค่ะ
โอ้โห แพม ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่เราก็รู้สึกว่าต้องพยายามทำทุกอย่างถึงจะมีความสุขนะ แล้วกฎ แปดสิบ ยี่สิบ หรือหลักการพาเรโตเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ครับ
กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ระบุว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผลลัพธ์มักจะมาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสาเหตุหรือความพยายามค่ะพีท การนำมาปรับใช้กับชีวิตส่วนตัว คือการเปลี่ยนจากการใช้ชีวิตแบบพยายามทำทุกอย่าง ไปสู่การโฟกัสในสิ่งที่สร้างคุณค่าสูงสุดให้กับตัวเราเอง เพื่อให้เรามีความสุขโดยไม่ต้องเครียดค่ะ
อืม เหมือนเราต้องหาว่าอะไรคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สร้างความสุข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเราเลยนะ แล้วเราจะค้นหาสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงบ้างครับแพม
เรามาดูกันที่ สาม ตัวอย่างหลักๆ เลยนะคะ ตัวอย่างที่ หนึ่ง คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของกิจกรรมที่สร้างความสุขมากที่สุด คนส่วนใหญ่มักใช้เวลาไปกับกิจกรรมที่ไม่สร้างความสุข หรือความพึงพอใจในระยะยาวนะคะ เราต้องค้นหากิจกรรมที่ให้ความสุขที่แท้จริงค่ะพีท
อืม อย่างการไถโซเชียลมีเดียอย่างไร้จุดหมายนี่ก็น่าจะตกอยู่ในกลุ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่สร้างความสุขใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ต้องโฟกัสคือการอ่านหนังสือที่ชอบ การทำอาหารที่หลงใหล การออกกำลังกายเบาๆ หรือการได้ใช้เวลากับธรรมชาติค่ะ ลองถามตัวเองว่ากิจกรรมอะไรที่ฉันทำแล้วรู้สึกเติมเต็ม มีพลังงานเพิ่มขึ้น และลืมเวลาไปเลย ดูนะคะ
อืม อันนี้ดีเลยครับ โฟกัสกับสิ่งที่ทำให้ใจฟู แล้วตัวอย่างที่สองล่ะครับ
ตัวอย่างที่ สอง ข้อนี้คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่เติมพลังให้เรา หรือเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะพีท ความสัมพันธ์คือแหล่งกำเนิดความสุขที่สำคัญที่สุด แต่บางความสัมพันธ์ก็เป็น toxic และดูดพลังงานของเราไป การใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ คือการลงทุนในความสัมพันธ์ที่เติมเต็มจริง ๆ ค่ะ
อืม เหมือนเราต้องคัดคนที่เราจะใช้เวลาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ต้องโฟกัสคือคู่ชีวิต เพื่อนสนิทสองสามคนที่พร้อมรับฟัง และสมาชิกในครอบครัวที่สร้างพลังบวกค่ะ เราควรลดเวลาการใช้จ่ายพลังงานไปกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ผลลัพธ์คือเราจะลดความเครียดทางสังคม และสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งและยั่งยืนค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลยนะ ต้องเลือกคนที่เราจะใช้เวลาด้วยอย่างชาญฉลาด แล้วตัวอย่างสุดท้ายล่ะครับ
ตัวอย่างสุดท้ายคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการดูแลสุขภาพที่ให้ผลลัพธ์ แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ การมีสุขภาพที่ดีไม่จำเป็นต้องทุ่มเทเวลาให้กับการเข้ายิมทุกวันค่ะพีท แต่เป็นการโฟกัสที่การดูแลร่างกายและจิตใจในส่วนที่ให้ผลลัพธ์สูงสุด
อืม แล้วอะไรคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ส่งผลต่อสุขภาพมากที่สุดครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ต้องโฟกัสคือการนอนหลับให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงอย่างสม่ำเสมอค่ะ การดื่มน้ำให้เพียงพอ การเดินวันละ สามสิบ นาที และการทำสมาธิ ห้า นาทีค่ะ การทำสิ่งเล็กๆ เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอจะให้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพกายและใจของเราค่ะ
โอ้โห เป็นสูตรลับที่เน้นความเรียบง่ายแต่ได้ผลลัพธ์สูงสุดจริง ๆ นะครับ แล้วเราจะนำกฎ แปดสิบ ยี่สิบ มาใช้ในชีวิตส่วนตัวได้ยังไงบ้างครับแพม
ลองเริ่มจากทำบันทึกเวลาดูนะคะพีท ลองจดบันทึกว่าคุณใช้เวลาในแต่ละวันไปกับกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วประเมินว่ากิจกรรมไหนให้ความสุขและความหมายจริง ๆ จากนั้นก็ตัดกิจกรรมที่ดูดพลังแล้วขยาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สร้างความสุขค่ะ
โอ้โห ทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับแพม ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านน่าจะได้แนวทางในการใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ เพื่อค้นพบความสุขในชีวิตส่วนตัวกันแล้วนะครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ คุณผู้ฟังทุกคน การใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ในชีวิตส่วนตัว คือการปลดปล่อยตัวเองจากความกดดันที่ต้องทำทุกอย่าง และค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงมาจากการเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ โดยใช้พลังงานน้อยที่สุด แต่ได้ความสุขที่มากที่สุดค่ะ
สำหรับวันนี้ผมพีท
และแพมค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ